ทราบข่าวตอนไหนคะว่านาธานเสีย
คือทราบเมื่อเช้าเหมือนกันว่าเสียตอนเช้าแต่จริงๆคือก็ทราบข่าวว่าเขาป่วยมาแล้วในสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่ามีการพูดคุยกันมีการคุยไลน์คุยอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างล่าสุดเรื่องที่คุยกันเนี่ยก็คือเรื่อง
ค่ะ
พอดีมีบริษัทหนังติดต่อมาบอกว่าอยากจะทำหนังเรื่องนาธานกับพี่กับข่าวคราวที่ผ่านมาก็10 ปีแล้วนะแล้วก็โอเคบอกว่าถ้าเรื่องนี้เราพี่ต้องคุยกับนาธานก่อนว่าเพราะว่ามันเป็นชีวิตเขาว่าเขาทำได้หรือเปล่าหรือทำได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็เป็นการเกริ่นพูดคุยกันในเบื้องต้นตอนแรกแล้วก็ ไม่ค่อยได้คุยกันช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ ไม่ค่อยได้ทักทายกันเท่าไหร่ต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะก็มีสั่งเสียอะไรไหมคะก่อนหน้านี้รู้อะไรที่มัน
คือเราก็รู้ว่าเขาพอจะป่วยบ้างแต่จริงๆปกติเขาเป็นคนแข็งแรงนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบไปเร็วได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่คือครั้งหนึ่งเนี่ยคือช่วงที่เราอยู่ด้วยกัน มาตลอดเนี่ยเขาเคยคุยกันว่าคือเขาก็เหมือนมันญาติพี่น้องพี่นะเหมือนพี่เหมือนน้องกันบอกว่าโอเคถ้าเกิดว่ากูตายเนี่ยกูอยากจะขอไปฝังที่บ้านมึงหมายถึงว่าที่สุเหร่าที่บ้านพี่ที่รามอินทราที่มีนบุรีแต่ทีเนี้ยคือช่วงเวลาเนี้ยเขาอยู่ไกลไปอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็พอมารู้ข่าวว่าป่วยแล้วก็จริงๆเขาแอดมิดมา 2-3 วันก่อนก็อาการยังไม่ได้หนักมากแต่สุดท้ายเนี่ยพอ ก็เป็นอย่างที่เห็นก็ไปเลยแล้วก็โดยด้วยความที่ว่าเราเป็นศาสนาอิสลามก็ต้องทำพิธีให้เสร็จภายใน 24 ชั่วโมงก็เลยต้องมาลงที่สุเหร่าทุ่งครุนี้ครับ
ค่ะเพื่อนเพื่อนดารานี่ทราบหรือกันหรือยังครับ
ตอนนี้น่าจะทราบแล้วเพราะว่าพี่มีการโพสต์แล้วก็มีการพูดถึงกันแล้วก็หลายๆคนก็ทักทายเข้ามาแล้วก็แสดงความเสียใจกันกับเรื่องนี้ครับ
ยังมีเรื่องที่นาธานอยากให้ทำต่อไหมคะสานต่อ
อย่างตอน
จริงๆคือเขาก็กลับเนื้อกลับตัวนะช่วงหลังๆที่ผ่านมาเขาก็ไปใช้ชีวิตในการทำงานส่วนตัวของเขาเองก็อาจจะมีการทำข่าวคราวสกู๊ปข่าวคราวบ้างเพราะว่ามันเป็นข่าวเก่าแล้วก็หลายๆคนก็ทำข่าวในช่วง10 ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเราล่าสุดก็เพิ่งจะเห็นทางทีวีที่ทำเรื่องราวของเขาแล้วก็เขาก็กลับเนื้อปรับตัวช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันแต่ก็ได้คุยกันอยู่เรื่อยๆเหมือนกันครับ
อย่างระหว่างตอนที่คุยกันส่วนมากเขาจะคุยเรื่องอะไรครับขออนุญาต
คือปกติเราเป็นคุยเมาส์มอยอ่ะเป็นคุยสนุกสนานคุยสัพเพเหระคุยคือเมาส์นู่นเมาส์นี่เป็นคนนาธานเป็นคนคุยสนุกเราก็คุยกันส่วนใหญ่ก็คุยเรื่องนี้กันมากกว่าไอ้เรื่องที่ผ่านๆมาบางทีก็มันเป็นเรื่องปกติอะเราอยู่ด้วยกันมาจนชินแล้วก็ทะเลาะกันบ้างโกรธกันบ้างงอนกันบ้างเดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็เจอกันเนี่ยไปเจอกันไปกินข้าวกันบ้างเนี่ยบางทีคนก็ไม่รู้คิดว่าเราทะเลาะกันแล้วก็ห่างหายกันไปนานอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือเราก็มีการติดต่อพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆครับ
อย่าง2 วันตอนที่ป่วยเราได้คุยไหมครับได้
ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยคือก็
เพราะไม่คาดคิดว่าจะหนักขนาด
ใช่ครับไม่คาดคิดว่าเขาจะเร็วได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ประมาณวันก่อนที่จะเสียประมาณ
ล่าสุด
3-4 วันเนี่ยก็คือโทรไปเล่าให้ฟังว่าอาจารย์เนี่ยเรียนป.โทจะจบแล้วนะจะทำโปรเจกต์แล้วนะเดี๋ยวอย่าลืมมาร่วมโปรเจกต์ของเราไม่กินข้าวกันนะเนี่ยคือคุยกันมาตลอดเลย
ก็คือนาธานเรียนป.โทอยู่
ก็ คือสุขภาพแข็งแรง
คือใช่ครับคือเขามาทำงานกับด็อกเตอร์เนี่ยแล้วก็ด็อกเตอร์ก็ส่งให้เขาไปเรียนต่ออยากให้มีวิชาชีพอยากให้มีความรู้ก็ไปเรียนต่อเพิ่มแล้วก็จะทำโปรเจกต์เนี่ยก็จะเรียนต่อปริญญาโทที่เห็นคุยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่แกบอกมาเมื่อกี้อย่างเงี้ยบอกก็ยังคุยกันอยู่เลยแล้วจะนัดทานข้าวกันก่อนแต่ไม่รู้ว่าแบบจะทรุดเร็วขนาดนี้แล้วก็ไป
เรียนหนังสือ ครับ
พี่ชี้ขอย้อนกลับไปตอนที่จะคุยเรื่องโปรเจกต์หนังเขาว่ายังไงบ้างถ้าจะทำเรื่องชีวประวัติ
ครับ ครับ คือเขาก็สนใจนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเคยคุยกันมานานตั้งแต่ช่วงที่เป็นข่าวใหม่ๆดังๆเยอะๆมันก็มีคนที่ติดต่อเข้ามาและอยากทำแต่ก็ไม่ตอนนั้นชั่วโมงนั้นไม่มีใครกล้าเสี่ยงพี่ว่าตอนนั้นไม่มีใครกล้าเสี่ยงแล้วก็คือเรื่องราวเราเนี่ยมันมีหลากหลายมุมที่คนอาจจะไม่รู้รู้แต่รู้ไม่หมดอะไรเงี้ยก็อยากจะนำเสนออาจจะเป็นเรื่องนี้มันคืออุทาหรณ์ของวงการบันเทิงไทยเลยที่มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้มันบานปลายไปในหลากหลายมิติก็เลยคิดว่าโอเคใหญ่น้อยก็ให้มันเป็นอุทาหรณ์สอนคนบันเทิงสอนคนที่โกหกแล้วผลลัพธ์ที่มันได้มาเป็นแบบไหนยังไงจนทุกวันนี้เขาก็โอเคกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็คุยกันเขาก็สนใจครับ
ณวันนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วกับ10 ปีผ่านมาเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมครับในสายตาเรา
คือ เขาหนึ่งเขาเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจดีเหมือนเดิมแล้วก็ด้วยความเขากับเราเนี่ยสนิทกันมากจนที่ คือโกรธกันก็โกรธกันไม่ลงทะเลาะกันก็มีบ้างทะเลาะกันแต่ก็โกรธกันไม่ลงสุดท้ายก็มานั่งเจอกันคุยกันมันเหมือนญาติพี่น้องกันมากกว่าเขาก็ไม่มีที่พึ่งใครเวลาเขาไม่รู้จะปรึกษาใครเขาก็มาคุยกับเราแต่ช่วงหลังเนี่ยคือเขาอาจจะไปออกข่าวหรือพูดข่าวในสิ่งที่ไม่พูดข่าวเราไม่ดีเขาก็เลยไม่อาจจะไม่ค่อยกล้าคุยกับพี่เท่าไหร่ก็เลยยังไม่ค่อยได้คุยกันมากช่วงหลังจนมีโอกาสได้มาคุยกันในเรื่องของโปรเจกต์หนังที่ผ่านมาก็เลยมีโอกาสได้คุยกัน
ก็ยืนยันว่าไม่ได้
ไม่นานนี้ครับไม่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่ไงฮะคือช่วงก่อนโควิดเนี่ยครับประมาณเนี้ยคือมี ใช่ครับใช่ครับคือ
เขาอยากจะบอกไหมครับว่าอยากให้นำเสนอออกมาในมุมไหนครับ
ก็คือเขาโอเพนได้หมด
นี่มันตรงหูแล้ว
คือเขาสามารถพูดได้หมดเพราะว่าคือมันเป็นเรื่องที่เขาก็เปิดเผยมาหมดแล้วแต่ว่ามันมีบางมุมบางเสี้ยวบางช่วงเวลาที่เขาไม่ได้พูดกับใครแต่ว่าเรารู้ว่าเขารู้สึกยังไงคิดแบบไหนไปอยู่ตรงไหนไปหลบอยู่ตรงไหนแล้วมีความยากลำบากยังไงในช่วงที่เขาโดนตามหนักๆแล้วที่ต้องแยกกันไปแล้วก็เขาโดนตามหนักๆเขารู้สึกยังไงเขาถึงขนาดแบบอยู่ไม่ได้แล้วไปอยู่ตรงไหนอยู่ในมุมไหนของประเทศนี้อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้มาตลอดแล้วก็ในบางสิ่งบางอย่างคือเราบางทีเราก็พูดได้พูดไม่ได้ในช่วงเวลานั้น
แล้วหลังจากนี้ไปจะทำต่อไหมครับผมโปรเจกต์นี้
พี่ชีเขายัง
ก็ต้องแล้วแต่ที่บริษัทที่เขาติดต่อมาว่าเขายังจะสนใจอยู่หรือเปล่าแต่ว่าคือเขาที่คุยกันเนี่ยเขาก็โอเคโดยพล็อตเรื่องที่คุยกันเนี่ยมันก็น่าสนใจ
จะเดินหน้า
แต่เขากลัวสุ่มเสี่ยงว่ามันจะไปพาดพิงกับบุคคลหลายๆคนแล้วก็มันโอเคหรือเปล่ากับบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ในเรื่องของนาธานเองด้วยว่ามันโอเคหรือเปล่าสำหรับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆเขายังเป็นห่วงเรื่องอะไรไหมคะแม่ที่ยังอยู่เรื่องครอบครัวเรื่อง
จริงๆนาธานเป็นคนที่รักน้องสาวมากที่เขาจะเป็นห่วงที่สุดคือน้องสาวเขาที่ก่อนหน้านั้นอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็น้องสาวเขาน่าจะแต่งงานแล้วเขาเคยชวนว่าโอเคอยากจะพาไปงานแต่งงานน้องสาวเขาเขามีการคุยกับน้องสาวเขาเนี่ยตลอดแต่กับพ่อกับแม่เนี่ยจะห่างๆจะไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่
น้องอยู่ประเทศอะไรคะตอนนี้
ตอนนั้นจะอยู่เยอรมันนะฮะ
ตอนนี้อยู่ไทยแล้ว
ครับ น่าจะกลับมาไทยแล้วครับพี่ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
ค่ะแล้วแม่ล่ะคะแม่ที่ศิลป์ใครดูแลเอานครใครดูแลล่ะคะ
ที่นคร ฮะแม่อยู่ที่นคร พี่ก็ไม่ทราบเพราะว่าไม่ค่อยได้คุยเรื่องครอบครัวของเขาเท่าไหร่เพราะเขาก็ไม่ได้บอกมากเลยนะฮะ
ณวันนี้ในสายตาพี่ชีคิดว่านาธานเป็นคนชีวิตที่น่าสงสารไหมครับ
ก็อย่างที่เราเห็นนะเพราะว่าคือเขาก็โดดเดี่ยวมาตลอดนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาอาจต้องการมีตัวตนอยู่ในวงการตั้งแต่เริ่มต้นเข้าวงการมาเลยเนี่ยสิ่งที่เรารู้เราอยู่ RS มาเราหาศิลปินมานับร้อยคน สิ่งที่โปรไฟล์ที่ถูกนำเสนอเนี่ยเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้เมคไม่ได้อะไรเลยคือรู้ข้อมูลจากเขานาธานเป็นคนที่ ค้นคว้าข้อมูลเก่งมากในยุคสมัยที่อินเทอร์เน็ตเพิ่งเริ่มเข้ามาใหม่ๆในตอนนั้นเขาก็หาข้อมูลในการที่จะ บ่งบอกว่าชีวิตตัวเองมาจากไหนอยู่ตรงจุดไหนให้เป็นที่น่าสนใจเราก็รับข้อมูลจากเขานะฮะแล้วก็เราก็เดิน RS ก็เดินเรื่องตามต่อหมายความว่าไปขยายความไปตีความขยายความจากชีวิตของเขาที่เป็นอยู่ก็ออกมาเป็นบทเพลงออกมาเป็นชีวิตของเขาทั้งหมดทั้งมวลจนสุดท้ายมันก็เรื่องมันก็แตกขึ้นมาว่าเขาไม่ใช่แบบตรงนั้น ก็อย่างที่เห็นที่เป็นข่าวมาทั้งหมดนะ
ในความทรงจำของพี่ชีถ้าพูดถึงนาธานพี่ชีจะ
ก็นาธานเป็นคนร่าเริงและเป็นคนมีน้ำใจกับพี่มากเป็นคนที่คุยได้ทุกเรื่องคุยกับพี่ได้ทุกเรื่องนะครับพี่ก็คุยกับเขาได้ทุกเรื่องเหมือนกันครับ
วันนี้ก็คือได้มาส่งเขาเป็นครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกันที่ได้เห็นก็ส่งอยากจะทำพิธีอยากจะฝังเขาอย่างที่เคยคุยกันเอาไว้
อยากจะบอกอะไรเขาไหมครับผม
ตอนช่วงที่ผ่านมา
บอกน้องว่า
ก็ตอนนี้เขาก็สบายแล้วหมายถึงว่ากลับไปสู่ความเมตตาของพระเจ้าของเราของอัลเลาะห์นะฮะแล้วก็ขอให้เขาช่วงเวลาความดีของเขาก็มีอยู่ในความที่ไม่ดีคนเรามันมีทั้งดีทั้งชั่วนะครับถึงสุดท้ายก็เป็นการตัดสินของพระเจ้าว่าเขาจะไปอยู่ตรงจุดไหนในโลกหน้าครับผม